ประกาศข่าวด่วน จอมพลถนอม กิตติขจร เดินทางกลับประเทศไทยแล้วในสถานะพิเศษ ขณะนี้พรรษาอยู่ที่วัดบวรนิเวศ ทางการยืนยันไม่มีปัญหาด้านความมั่นคง ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวลือและอยู่ในความสงบ
ทำไมถึงกลับมาได้ คนที่ฆ่าเพื่อนเราอะ
ใช่ แถมเหมือนพระอีก ทำไมก่อน
แล้วเราจะทำอะไรได้อะ เราเป็นแค่นักศึกษา พวกเรามีสิทธิ์ตั้งคำถาม และพูดความจริงเว้ย
หลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ประเทศไทยได้ลิ้มรสประชาธิปไตยเพียงชั่วครู่ แต่เมื่อจอมพลถนอม กิตติขจร กลับมาในผ้าเหลือง คำถามจึงกลับมาอีกครั้ง
ประชาชนเพื่อนร่วมชาติ และประชาชนที่รักความเป็นธรรมทั้งหลาย บัดนี้ความจริงได้ฉายออกมาแล้วว่า กลุ่มศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย ได้ทำการเหยียบย่ำหัวใจของชนชาวไทยทั้งชาติ โดยได้กระทำการอันอุบาทว์ชาติชั่ว บังอาจหมิ่นพระบรมโอรสาธิราช
เราแค่เล่นละคร แค่เรียกร้องความยุติธรรมเอง ในวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 นักศึกษาแสดงละครแขวนคอ เพื่อสะท้อนความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านในนครปฐม แต่กลับถูกกล่าวหาว่าหมิ่นเบื้องสูง เครื่องมือของอำนาจจึงเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ในวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 รุ่งสางที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เสียงปืนดังสนั่น นักศึกษาถูกจับ ถูกซ้อม และถูกสังหาร นี่คือการรักษาความสงบ ความเรียบร้อยของชาติ
เราทำอะไรผิด ทำไมต้องฆ่าเราด้วย
และในวันเดียวกันนั่นเอง ประชาธิปไตยถูกสังหารตามพวกเขาไปอีกครั้ง เหลือไว้เพียงความเงียบ และคำถามที่ยังไร้ซึ่งคำตอบ